เธอว่าฉันผ่านไหมรอดไหมกับ palette นี้นะคะเออเดี๋ยวแก อุ้ยสวยมาก อ่ะมาแล้วยังเธออ่ะมาแล้วนะคะอ่ะสวัสดีค่ะเมษามาแล้วนะคะอ่ะวันนี้นะคะ มาค่ะแกะกล่อง Dior ดีกว่าเมื่อกี้นะคะกว่าจะแกะกล่องไปรษณีย์ได้คือแบบลำบากมากค่ะโอ้โหเหนียวแน่นมากนะคะจาก ดี เอช แอล นะคะบอกโอ้โหนี่หอบนะจนเหงื่อแตกโอเคเรามาแกะกล่อง Dior อันนี้เลยดีกว่านะคะว่ามีอะไรบ้างวันนี้นะคะได้อะไรมาบ้างนะคะเออนะ Dior ของเรานะคะอ่ะแกะเลยแล้วกันนะคะ อ่ะแกะยังไงคะแม่ อ่ะ อ่ะ เออแกะเลยนะคะ แกะเลย เขาก็เซอร์ไพรส์ทุกปีอะเนาะเขาก็เซอร์ไพรส์ทุกแบบ ทุกๆแบบ ทุกปีอะ ขอบอกว่าหอมมากอะ กลิ่น อืม กลิ่นอะไรนะคุ้นๆนะคะ อืมหอมมากเป็นกุหลาบเย็นๆน่ะ อ๋อกลิ่น Dior จ้ะฉันจำกลิ่นนี้ได้ กลิ่น Dior นะเขาฉีดมา ถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> ไม่ใช่หน้าแตกนะจ๊ะแต่ว่ากลิ่น Dior แน่นอนกลิ่นนี้นะคะ หอมมาก อืมเป็นกุหลาบแบบกลิ่น Dior นะเป็นกุหลาบไม้ๆเย็นๆน่ะ นะคะอ่ะแกะเลยแล้วกันนะ ฉันขอแกะ ลำบากเกิน นะคะ นี่เปิดดูอุ๊ยกลิ่น Dior จริงๆด้วย นะคะ อุ๊ยทายถูก อืมกลิ่นนี้หอมจริงๆนะคะเป็นกุหลาบไม้ๆเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย อ่ะมาดูนะคะว่าในกล่องเราได้อะไรมาบ้าง อันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นแบบ ของแถมนะคะ แล้วก็นี้เป็น Eyeshadow นะคะตัวใหม่ นะคะ ลิปสติกนะคะ อะไรไม่รู้เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้น่าจะเป็นของแถมนะคะ ของแถมเยอะมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น Eyeshadow Palette ใหม่ นะคะ Limited อะ Holiday Palette ปีนี้เออ Holiday Palette ปีนี้อ่ะหมดแล้วนะคะอ่ะเรามาดูวันนี้เราได้อะไรมาบ้าง นี่ฉันสั่งลิปด้วยเหรอน่าจะเป็นสีออกใหม่นะคะถ้าเราจำไม่ผิดเนาะ สีสามหกเจ็ดนะคะสีนี้เป็นออกสีน้ำตาลนูดๆนะคะ นูดๆแดงๆอ่ะเดี๋ยวเปิดเทสให้ดูเลย นะคะ น้ำตาลนูดๆนะ อ่าสีประมาณนี้นะคะ สามหกเจ็ดอ่ะเดี๋ยวเราทาปากให้ดูเลยนะคะ ทาปากให้ดูเลย อืมนะคะนะคะ ซึ่งเราชอบคอลเลกชันนี้มากนะคะ ลิปสติกอะ นะคะสวอตออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะคะแล้วก็พอทาที่ปากก็จะประมาณนี้สีประมาณนี้นะคะสีหกสามเจ็ดนะคะ ถ้าไม่ใช่สีใหม่ก็ขออภัยนะแต่เราคิดว่าน่าจะเป็นสีใหม่ นะคะใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะคะ ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะคะอ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดู Eyeshadow ดีกว่าตัวนี้นะคะ Eyeshadow สอง สองคอลเลกชันเลยนะคะ Dior Dior Show นะคะ Five Color นะคะ นะคะกับตัวนี้นะคะเป็น Dior Show ten Color นะคะเป็น Limited Edition เนาะแกะเลย อืม สวยเวอร์ สวยเวอร์วังอ่ะให้ดูเอ่อป้ายราคาก่อน นะคะ อันนี้คือราคาเห็นกันไหมไม่รู้นะคะ เออเขาบอกว่าเป็น Holiday นะคะของอ่า Dior Holiday สองพันยี่สิบสาม ก็คือปีนี้นี่เองเนาะออกมานะคะจริงๆแล้วตัวเอ่อ Holiday สองพันยี่สิบสอง เราก็เคยเคยซื้อไว้แล้วนะคะเออใครลองย้อนกลับไปดูเนาะคลิปก่อนๆนะคะสีนั้นก็จะเป็นสีแบบ warm tone นะคะสีออกแดงๆน้ำตาลแดงๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมาดูพร้อมๆกันนะคะดูนะคะอันนี้นะคะสวยไหมตลับสวยเนาะดูข้างหลังนะคะ เออดูข้างหลัง นะอ่ะมาเปิดดูมาเปิดดูพร้อมๆกันนะคะหนึ่งสองสามอุ้ยเหมือนปิดพลาสติกมันจะหล่น อ่ะเดี๋ยวแกะ อุ้ยสวยมากอ่ะเดี๋ยวเอาพลาสติกออกก่อนนะแล้ววันนี้นะเดี๋ยวเราจะสวอตให้ดูเลยนะคะสวอตให้ดูสวอตให้ดูนะ เดี๋ยวเราจะสวอตตั้งแต่แถวบนก่อนนะคะแถวบนก่อนนะคะห้าสีนะหนึ่งนะคะสอง สาม สี่นะคะอ่ะมาค่ะ หนึ่งนะคะ สอง สามนะคะ สี่ฉ่ำมากนะคะสี่สีนะคะมันจะมีพวกประกายมุกโอ้ยฝนก็ตก
อ่ะไม่เป็นไรนะคะฝนก็ตกไปให้มันตกไปค่ะเราพากเสียงได้นะคะ อ่ะโอเคอันดับต่อไปเนาะก็จะเป็นโซนข้างล่างนะคะมีอ่ะสีที่หนึ่งนะคะสีที่สอง สีที่สามนะคะแล้วก็สีที่สี่นะคะอ่ะสวอตเลยนะคะ หนึ่งนะคะอุ้ยประกายมุกฉ่ำมากสองนะคะอันนี้ก็จะเป็นสีแบบเปลือกไข่ก็ยังเป็นประกายมุกเนาะ อันที่สามนี่ก็จะเป็นประกายมุกหน่อยเนาะสีแบบเบจเบจเนาะ แล้วอันที่สี่ก็จะเป็น matte ม่วงนะคะ matte ม่วงเลย นะสีชัดมาก แล้วก็ต่อไปนะคะเดี๋ยวจะสวอตสีเหลืองนะคะกับสีชมพูอันนี้ก็จะเป็นแบบ เหลืองอ่อนๆแล้วก็ชมพูอ่อนๆนะคะ สองสีเนาะ แล้วสำหรับคนสีผิวแบบแทนแบบเราเนี่ย สีก็จะออกประมาณนี้ค่ะ ไม่ไม่ไม่ชัดมากนะคะ ไม่ได้ชัดแบบชัดจ๋าเลยนะคะ เป็นชมเหลืองเหลืองอ่อนๆ ชมพูอ่อนๆเนาะ อ่ะ สีที่ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สวอชเสร็จแล้วเนาะ มันจะมีความเป็นแมทด้วยนะคะ แล้วก็มีความเป็นมุกๆด้วยนะคะ อ่ะ มาเริ่มเลยนะคะ เริ่มเลย เดี๋ยวจะเป็น อ่ะ แต่งตาสองข้างนะคะ คนละแนวกันนะ อ่ะ ข้าง ข้าง ข้างแรกนะคะ เป็นออกส้มอมชมพูเนาะ อันนี้ก็เราก็ลงสีอมส้มไปก่อนนะ ส้มตัวนี้ก็จะเป็นแบบมีความ เอ่อ ประกายมุกหน่อยนึงเนาะ ลงให้ทั่วเปลือกตานะคะ อ่ะ ขอซูมก่อนนะคะ ขอซูมนิดนึงนะคะ ให้เห็นชัดๆนะคะ อ่ะ ลงสีส้มนะคะ ให้ทั่วเปลือกตานะคะ อันนี้มันจะมีความประกายมุกหน่อยๆเนาะ แต่ส้มเนี่ย ส้มก็ไม่ได้ส้มจ๋าเนาะ ส้มแบบ ส้มแบบบางๆอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ดูสีนะ เผื่อแบบเป็นการตัดสินใจ อ่า ให้ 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 ให้ทุกคนเนี่ยตัดสินใจดูว่ามันพอลงตาแล้วเนี่ยมันจะเป็นสีประมาณนี้เนาะ สำหรับเรานะคนผิวแทนนะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นลงเอาชมพูมาลงเนาะ ชมพูนี้ชัดมากนะคะ ชมพูนี้ชัดมาก ก็ลงไม่ต้องทั่วเปลือกตามากนะคะ ลงให้ ลงชิดขอบตาขึ้นมาอีก เออ ประมาณนั้นนะคะ ไม่ต้องเป็นวงกว้างมากนะคะ เราจะเน้นออกส้มชมพูนะคะ เออ นะคะ เป็น everyday look ใครๆก็สามารถใช้สีนี้ได้นะคะ เออ ลงไปเลยเนาะ เออ ซึ่งชมพูเนี่ยก็ยังอยู่ในกรอบของสีส้มเนาะ ไม่ต้องทาให้แบบทั่วเปลือกตามากนะคะ อ่า เห็นไหม เกลี่ยนะคะ พยายามเกลี่ยให้มันดูแบบฟุ้งๆฟูๆเนาะ ต่อไปนะคะ ใช้แปรงแปรงนะคะ แปรงเบลนนะคะ ให้มันเข้ากันนะคะ ให้มันดูฟุ้งๆฟูๆ ต่อไปใช้สีม่วงนะคะ อันนี้แทนอายไลเนอร์เนาะ เอาสีม่วงนะคะ แทนอายไลเนอร์กรีดไปนะคะ มันจะไม่ดำจ๋าเนาะ มันจะมีความ เอ่อ ม่วงๆนะคะ ม่วงเข้มๆนะคะ จะไม่ดำมากนะคะ เออ ให้ลุคแบบว่า everyday look ได้นะคะ ข้างนี้นะคะ เออ ก็ blend เนาะ ให้มันดูฟุ้งเห็นไหม ดูน่ารักอ่ะ ชอบอ่ะ ชอบมาก ต่อไปนะคะ เอาสีแบบสีไข่ สีเปลือกไข่นะ ตัวนี้จะเป็นแบบ เออ มีความประกายมุกเล็กๆนะคะ ระบายไปตรง อ่า หัวตาหน่อยๆเนาะ เปลือกตาล่างนะคะ ชิดเปลือกตาล่างนะคะ ระบายแล้วก็เกลี่ยให้มันฟุ้งๆหน่อย ต่อไปก็เป็นสีขาวนะคะ สีขาวนี่ก็จะเป็นมุกหน่อยๆเนาะ ก็ไปป้ายตรงหัวตานะคะ ให้มันดูหัวตาสว่างสว่างขึ้นมาหน่อยเนาะ เออ นะคะ เห็นไหม เออ เห็นไหม เราว่าทุกคนก็ทำได้เหมือนกันนะคะ เป็นการแบบ ง่ายๆเนาะ อ่ะ ต่อไปนะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะ เชื่อไหมว่า อีก อีกข้างเนี้ย แต่งอยู่สามรอบนะ เช็ดอยู่สามรอบ <laughs> เออ แบบมันไม่ได้ดั่งใจอ่ะ อ่ะ ต่อไปชมพูเนาะ ชมพูนี้ก็ลงไปเลยนะคะ เมื่อกี้ชมพูอ่อนเนาะ ก็ลงให้ทั่วเปลือกตา ต่อไปนะคะ ชมพูเข้มขึ้นมานะคะ ก็ลงมาประมาณหางตาหน่อยๆเนาะ ไม่ต้องให้ทั่วเปลือกตาเยอะนะคะ อ่ะ สำคัญนะคะ อย่าลืมลงใต้ตาด้วยนะ ขอบตาล่างอ่ะ ขอบตาล่าง นะคะ ระบายขอบตาล่างด้วยให้มันดูฟุ้งๆเนาะ อ่ะ ต่อไปชมพู ชมพูเข้มชมพูม่วง นะคะ ก็ลงให้พื้นที่ลกเล็กลงมาอีกนิดนึงนะคะ เออ เล็กลงมาอีกนะคะ เออ ทำให้ให้แบบหางตาให้เรากรอบตาเราดูมีมิติมากขึ้นนะคะ อ่า เห็นไหม เวลาระบายเนี่ยให้ระบายเข้ามานะคะ อ่ะ อย่าลืมขอบตาล่างนะคะ ขอบตาล่าง ต่อไปนะคะ สีม่วงเข้มเลย สีม่วงแบบ ม่วงดำเลยนะคะ อ่ะ จิกแค่หางตานิดเดียวนะ นิดเดียวให้ตาเราดูมีมิตินะคะ เห็นไหม สองข้างนะคะ ก็ได้อารมณ์ที่แตกต่างกันเนาะ หลังจากนั้นนะคะ เราใช้แปรงนะคะ มาเบลนนะคะ เห็นไหม สองข้างจะได้อารมณ์ที่แตกต่างกัน นะคะ เออ เห็นไหม ต่อไปนะคะ ใช้สีเหลืองนะคะ สีเหลืองในการระบายช่วง อ่า เปลือกตานะคะ อ่ะ ช่วงหัวตาเนาะ นะคะ เปลือกตาล่าง เรียกเปลือกตาล่างนะคะ ระบายไปจนถึงหัวตานะคะ อ่า ให้ดูตาดูสว่างขึ้นเนาะ อ่า เห็นไหม แล้วแต่คนชอบนะ ส่วนอันนี้คือเป็นไกด์ไลน์ให้เฉยๆนะคะ อ่ะ ต่อไปใช้สีขาวเนาะ สีขาวในการระบายหัวตานะคะ หน่อยๆนะคะ อ่า เกลี่ยไปนะคะ ให้ดูฟุ้งๆละมุนละมุน นะคะ หัวตานี้ก็เพิ่มความสว่าง นะคะ อ่า เห็นไหม สองด้านก็จะได้ให้อารมณ์ที่แตกต่างกันนะคะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูแก้มดีกว่า ตลับนี้นะบอกเลยว่า สามารถลงแก้มได้ด้วยนะคะ ฝั่งโน้นนะคะ ที่เป็นอมส้มหน่อยนะคะ เราก็จะใช้ ปัดแก้มอมส้มนะคะ ไปปัดนะคะ อ๋อ นะคะ เห็นไหม มันจะมีความอมส้มหน่อยเนาะ อ่าเห็นไหม ชอบมากอ่ะชอบตลับนี้มากแล้วคือแบบ สีมันละมุนมากนะเธอเห็นแบบเนี้ย เออนะคะสีมันละมุนมาก ชอบมากนะปัดแล้วมันละมุนละมุนนะอ่ะหลังจากนั้นนะคะเราจะใช้ไฮไลท์นะคะที่อยู่ในตลับเนาะ ใช้ไฮไลท์ที่อยู่ในตลับคือสีออกเปลือกไข่นี้นะคะตัวนี้มันจะเป็นแบบมีความเป็นไฮไลท์ได้ด้วยนะคะ อ่ะดูนะคะ แล้วมันได้ผลจริงๆนะ มันสวยมันอืมมันจึ้งมากมันดูละมุนมันไม่มันไม่เอะอะอะเธอมันไม่เอะอะอะ นึกออกปะ อ่าอ๋อลงจมูกได้ด้วยเห็นไหม อุ้ยเธอมันดูละมุนน่ะมันมันไม่ได้ไฮไลท์แบบพุ่งจ๋าอะไรอย่างเงี้ย อ่ะต่อไปข้างนี้นะข้างนี้จะเป็นโทนชมพูใช่ไหมเราก็จะใช้ชมพูนี่แหละ ในการลงแก้มนะคะ อ่ะค่อยๆลงเนาะเพราะว่าสีมันชัด นะคะสีมันชัดมาก เออลงไปนะคะ พยายามจิ้มแล้วก็ค่อยๆเคาะเนาะ เออเคาะไปนะคะแล้วก็ค่อยๆลงทีละ layer layer นะคะเห็นไหม เออเห็นไหมเคาะไปด้วยนะคะอย่าลืมนะถ้านั้นเดี๋ยวมันจะเป็นก้อนนะ เออเห็นไหมอุ้ยชอบมากชอบตลับนี้มากดูละมุนมากอะ ละมุนจริงๆนะคะ อ๋อนะคะ ลงไปเลยถ้าใครจะลงข้างแก้มก็ได้หรือใครจะลงหน้าแก้มก็ได้นะให้ดูแบบ คิมคิมมิโมโตะอ่ะเออประมาณนั้นนะคะอ่าเห็นไหม เห็นไหมเดี๋ยวลงไฮไลท์เดี๋ยวลงไฮไลท์นะคะใช้ไฮไลท์สี สีเบจนะคะเออสีเบจนะคะมาทำเป็นไฮไลท์เพราะตัวนี้มันจะเป็นแบบมีความมุกมุกอยู่ด้วย อุ้ยเธอเห็นไหม ใช้ได้ทุกสีนะคะ ตลับนี้ใช้ได้ทุกสีเลยนะคะอุ้ยช่ำอุ้ยช่ำเห็นไหมล่ะ อ๋อ อุ้ยชอบมาก โอ้ยชอบมากเห็นไหมได้ไฮไลท์ที่มันแบบสวยงามนะคะไม่เอะอะ ได้แบบให้ผิวดูละมุนมีความ glow อะไรอย่างเงี้ย อ่าเสร็จแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปแต่งแต่งตานะคะ อ่า
ติด อ่ามัสปัดมัสคาร่าติดขนตาเนาะอ่าโอเคไปค่ะ
Give it to me like.
เอาดีๆเธอไฮไลท์นี่คือได้ประโยชน์มากนะคะในตลับนี้คือเอามาไลท์จมูกได้ด้วยนะ ลด
อ่ะโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะมาดูลุคนี้นะคะอ่ะแบ่งนะคะอ่ะลุคนี้นะคะตาข้างนี้นะคะไม่ได้ติด ตาสองชั้นนะคะแล้วก็เบาๆนะคะแล้วก็ใช้วิงหางเบาๆนะคะลุคแบบเบาๆนะคะประมาณนั้นนะเออครึ่งนึงนะคะแล้วก็ติดขนตาบางๆนะคะชั้นเดียวนะคะ ลุคก็จะประมาณนี้นะคะอ่ะมาดูฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้ก็จะมีความแบบ แกรมขึ้นนะคะมีความแบบ เออชัดขึ้นติดตาสองชั้นติดขนตาแบบซ้อนขึ้นมานิดนึงแล้วก็คัดเบ้าให้ลึกขึ้นมานิดนึงนะคะอ่ะก็จะแบบจะ feel นี้นะคะเออนะคะได้ไหมได้ไหมเธอว่าฉันผ่านไหมรอดไหมกับ palette นี้นะคะเออวันนี้คือแบบ นะกับ palette นี้นะคะ อ่าได้ไหมได้ไหม อืมนะคะอ่ะโอเคหวังว่าหวังว่าทุกคนนะคะคงคงชอบคลิปนี้นะกับ palette นี้เราตอนแรกคิดว่านะคะดูสีแล้วนะคะเราคิดว่าอุ้ย มันน่าจะแต่งยากเนาะเอ้ยพอแต่งไปแต่งมาเอ้ยโอเคเลยนะคะเลือกสีง่ายนะคะใครใครที่จะไปซื้อตลับนี้นะคะก็ลองแต่งตามเมย์ก็ได้นะคะหรือว่าจะประยุกต์ก็ได้นะอันนี้เป็น guideline เฉยๆเนาะเผื่อใครไปไปยงประยุกต์อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้หมดนะคะเออแล้วแต่คนชอบนะว่าจะลงอะไรก่อนหรือว่าอะไรหลังนะคะอ่ะอันนี้เป็นแนวทางเฉยๆนะอ่ะ วันนี้นะคะไปแล้วนะคะกับลุคนี้นะคะครึ่งหนึ่งก็เป็นแบบนี้อีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะอ่ะใครจะใส่คอนแทคเลนส์ก็ตามสบายตามใจชอบเลยนะคะอ่ะวันนี้เมย์ไปแล้วนะคะหวังว่าทุกคนคงชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ให้เมษาด้วยนะคะแล้วก็สามารถสนับสนุนเมษาได้ตามลิงก์ข้างล่างนะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดแตงให้เมษาด้วยนะคะอ่ะโอเควันนี้ไปแล้วนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ ดีนะคะอืม